กลับแน่ท่านกับรายการไม่โก๊ะKori FushiNo ผมไม่ได้จะมารีวิวรถตำรวจไฟฟ้าโคตรโกงที่อัปเดตเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมปี 2568 นะครับ ในเกม Roblox กันในเกมที่ชื่อว่า Emergency Response Liberty County นะครับว่ารถไฟฟ้าคันใหม่นี่เนี่ยมันจะทรงพลังขนาดไหนรถเพนมิกกันทีไปรับชมกันเลยครับก่อนจะไปรับชมเมื่อผมก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ช่องผมด้วยนะครับมันจะเป็นการทำให้ผมนั้นมีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้นเลยนะครับขอบคุณมากครับรีวิวรถไฟฟ้าคันที่ 1 มีนามว่า Falcon Istorian นั่งได้ 4 คน ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 124 mph หรือไมล์ต่อชั่วโมง ขายในราคา 55,900 บาทนะครับความรู้สึกในการขับคันนี้มันรู้สึกเบาและคล่องตัวแต่เสียเปรียบทางตรงเพราะรถมันไม่ได้แรงมากเพียงแค่ว่ามันคล่องแคล่วกว่าคันอื่น เอ้าไอ้เหี้ย เหตุการณ์ไม่คาดฝัน จับมันจับมันจับมัน ขอลองทีจบเลย เรียบร้อย <laughs> อ๋อยืด <laughs> ยืด รีวิวรถไฟฟ้าคันที่ 2 มีนามว่า Celestial Truckathon นั่งได้ 4 คน ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 125 mph หรือไมล์ต่อชั่วโมง ขายในราคา 185,000 บาทนะครับ ความรู้สึกในการขับคันนี้มันรู้สึกเร็วในช่วงทางตรง ตัวรถมันจะรู้สึกแบบหนักๆ เลี้ยวยากนิดนึง ตอนเวลาเลี้ยวเนี่ยจะต้องลดความเร็วอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าจะได้เลี้ยวแบบคมๆ โดยไม่ชนขอบข้างทาง แต่คำว่าอัตราเร่งเยอะไม่ใช่เลย กูก็อัตราเร่งเยอะเหมือนกันว่ะ กูไล่ไปได้เอาดิ อุ้ยมันเร็วกว่าว่ะ บืนเร็วกว่า แต่กูคล่องตัวกว่าเยอะ ขอจับหน่อย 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 ผมอยากมีผลงาน กล้องทำไมมันไม่จับให้วะ จับได้แล้วผมไล่ขนาดนี้แล้วเนี่ย อุ้ยมันแรงนะทางตรงแรงนะแต่ทางโค้งอะดิรู้เรื่อง กระเบื้องแตกนี่ผมเร็วกว่า <laughs> ข้างหลังตามมาเย็ดเค อุ้ยทางตรงเร็วว่ะ เอาดูสีซ้ายขวาซ้ายหรือขวา โอเค โอ้ไม่เป็นไรกินเสาไฟสักต้นสองต้น ผมเร็วกว่าเอาดิ <laughs> ผมเร็วกว่าเอาดิ สวัสดีไอ้หนุ่ม <laughs> เอ้ยทำไมมันไม่ขึ้น wanted ให้วะ ทำไมไม่ขึ้น pursuit วะ เดี๋ยวเราดูซิซ้ายขวาซ้ายขวา <laughs> บอกเลยโคตรมันอะเอา Cybertruck แม่งไปขับอะ เฮียแต่แม่งไม่ขึ้น wanted ให้วะ อะไรวะ เออรู้เรื่องกระเบื้องแตก <laughs> เอาผู้ต้องหาของจริงไม่ติงนาง
และนี่คือทั้งหมดของการรีวิวรถไฟฟ้าตำรวจที่โคตรจะโกงนะครับ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ผมถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเคที่ไปกันดูเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ subscribe ด้วยนะ